เก็บยางนาค่ะ ต้นนี้ใหญ่มากค่ะ น่าจะ100 ปี 100 ปีนะคะ แต่เกิดมาก็เห็นต้นนี้เลยค่ะ มาเก็บเม็ดยางนา ส่งให้เพื่อนๆในเฟซ ก็จะตกอยู่ตามป่าตามพื้นที่ที่จะมีต้นยางนาอยู่ใกล้ มีต้นยางนาอยู่เกือบ20 ต้นนะคะ ในพื้นที่10 ไร่ มีแต่ต้นใหญ่ๆนี่นะคะ นะคะ เก็บ จะมาเก็บกัน3-4 คน เช้าหนึ่งก็จะมาพันกว่าเม็ดเพื่อเอาไปแจกเพื่อนๆในเฟซกับเอาไปเพาะไว้ปลูกนะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยที่สุดเลย ต้นสูงไม่มีคดไม่มีเขียวเลยนะคะ คนที่ชอบยางนาต้องเป็นคนที่ตรงฉินเหมือนต้นยางนาแน่นอนนะคะ